สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเป็นการเรียนหน้าที่ 35 เป็นเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหานะครับ อันนี้เป็นคลิปย้อนหลังเนาะที่จริงวันนี้เราเรียน Google Meet ด้วยกันนะครับ ใครที่ไม่ทันมาดูกันเลยนะ การสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยเขาบอกว่าไอเนี่ยเขาให้กำหนดข้อมูลมาให้ก็คือตัวเลข3ตัวนะครับ ให้เราใช้ตัวเลข3ตัว ในการหาคำตอบ เราก็สร้างเลยเราจะสร้างเป็นแนวไหนดี ข้อ1เราก็คิดก่อนจะสร้างเป็นบวกอย่างเดียว3จำนวน ลบอย่างเดียว3จำนวน หรือว่า บวกลบหรือลบบวก ยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยไม่จำกัดความคิดนะฮะมาเริ่มกันเลย ข้อที่1นะครับนักเรียน ครูก็เอ๊ะตั้งโจทย์ยังไงดี สมแดงแล้วกัน สมแดงมีเงินเก็บ 56,390 บาท เราบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้เรา ห้าม ทำโจทย์เหมือนครูนะครับ โจทย์ยังไงก็ได้แต่ห้ามเหมือนครูนะ ซื้อคอมพิวเตอร์ 45,780 บาท นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเขา ถูกหวยดีกว่า จากนั้น ถูก หวยเนี่ยคำว่าถูกหวยก็เป็นการเพิ่มขึ้นเนาะเงินเพิ่มขึ้นก็เป็นการบวก นะครับ ถามว่าสมแดงเหลือเงินกี่บาท มาโจทย์กันนะครับ สมแดงมีเงินเก็บ 56,390 บาท ซื้อคอมพิวเตอร์คำว่าซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ย มันคือการใช้เงินเป็นการลบ พอลบแล้วถูกหวยคำว่าถูกหวยนะครับ ถูกหวยเนี่ยเงินเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เงินเพิ่มขึ้นก็ต้องเป็นการบวก พอเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนไม่ต้องหาคำตอบนะครับครูไม่อยากรู้คำตอบครูอยากรู้โจทย์ให้นักเรียนตั้งโจทย์กับประโยคสัญลักษณ์2อย่างนะครับ ทำยังไงก็ได้นะแต่ห้ามทำเหมือนกันดูตัวอย่างข้อนึงจะได้ดูได้หลากหลายนะครับ มาดูกันเลย เขาบอกว่า ป้าตู่มีรถถัง นะครับ 56,390 คัน ป้าป้อมให้รถหุ้มเกราะมาอีก 45,000 คัน คำว่าให้มาอีกเนี่ยเป็นการทำอะไรครับ ให้มาอีก ให้มาก็เป็นการบวกเนาะ ต่อมา น้องอนุทินนะครับบริจาครถต่อสู้อากาศยานให้ป้าตู่ให้มาอีกแล้ว ก็ต้องบวกครั้งที่2นะครับ โจทย์ถามว่า ป้าตู่มียุทโธปกรณ์ทั้งหมดกี่คัน มี บวก2ครั้งเนาะ นะครับ เราก็ตั้งเลขเลย แต่การบวก3จำนวนนะครับนักเรียนเราไม่ต้องวงเล็บก็ได้เพราะว่าเลขมันสามารถรวมกันได้หมดเลย นะครับ มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับ โจทย์ข้อนี้ครู ไม่จำเป็นจะต้องเริ่มจาก1ล้านก่อนนะครับ ครูไม่จำเป็นจะต้องใช้ เลขนี้ก่อน ครูใช้เลขไหนก่อนก็ได้นะครับ มา แม่มีเงินฝากในบัญชี 149,700 บาท ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล 1ล้านโอ้โห แม่ถูกตังเป็นล้านเลยนะฮะ 1,265,000 บาท ถูกสลากออมสินอีก 100,000 โอ้โห แม่นี่รวยแล้วนะฮะ แม่มีเงินทั้งหมดกี่บาท นะครับ อย่างข้อนี้เนี่ย คำว่าถูกอีกเนี่ยนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย ก็เป็นการบวก ถูกอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นการบวกเพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อนี้เนี่ย เราจะต้องบวกเลข2ครั้ง นะฮะ เอาเลขตั้งก่อนเนาะ บวกสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือ 1,265,000 บาท บวกสลากออมสินอีก 149,700 บาท เท่ากับสี่เหลี่ยม จะไหนข้อนี้ไหม นะฮะ ครูเอาเป็นการลบบ้างนะ ออส มีเงินนะฮะ 1,265,000 บาท โห ออสนี่รวยนะฮะ ซื้อ พิซซ่าดีกว่า เลี้ยงเพื่อนๆนะฮะ เลี้ยงเพื่อนในห้อง 149,700 บาท ออสนี่ตังเหลือนะ ซื้อ KFC ว่ะ แจกเพื่อน ข้างห้องด้วย โอ้โห 859,000 บาท แต่ออสนี่เขาใจดีนะฮะ โจทย์ถามว่า ออสเหลือเงินกี่บาท โจทย์ในข้อนี้เนี่ย ดูก่อนนะครับ เราจะตั้งประโยคสัญลักษณ์นะ ออสมีเงินอยู่ โอ้ขอโทษทีครับ ออสมีเงินอยู่เท่านี้ 1,200,000 เนาะ ซื้อพิซซ่าให้เพื่อนเนี่ย คำว่าซื้อพิซซ่าเลี้ยงเพื่อนเนี่ยก็คือการลบนะครับ ซื้อ KFC แจกเพื่อนข้างห้องอีกก็เป็นการลบครั้งที่2นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องลบ2ครั้ง ลบครั้งแรกก่อนเนาะ พอลบครั้งแรกเสร็จก็ปิดวงเล็บก่อน แล้วค่อยลบครั้งที่2 นะครับ คุณครูยกตัวอย่างให้ดู 4 ข้อเนาะ2 ข้อแล้ว อันนี้2 ข้อ อันนี้อีก1ข้อ อันนี้อีก1ข้อนะครับ นักเรียนจะทำแบบคล้ายๆครูก็ได้ แต่ ไม่ให้เหมือนกันเป๊ะเลย นะครับ ถ้าเหมือนกันเป๊ะเลยเราไม่ได้ใช้ความคิดเลย นะ อยากดูการตั้งโจทย์กับการเขียนประโยคสัญลักษณ์2อย่าง ไม่ต้องเขียนตอบมานะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ